ไปด,ดีทุกคนเนาะมืัอนี้เขาก็สิพาทุกคนมากินตำข้าวปุ้นเนาะกิน่าเนาะมืัอนี้ก็ได้ออกมาหน้านกินเตียงข้าวปุ้นะ้ะพี่นอ้องเด้อแซ่บอยู่พี่นอ้องเนยตทำเองแซบง่บไป เห็นครับมกักกะทีอ,อ่อนๆเนาะเอา,าปุหรุนได้ก็มุ่งห่วงตรงไหนตรงนาน้นบรรยากาศบ่ห่อนมาได้นำ้ำเงินบรรยากาศกันเย็นสาบายเนาะมีลมพัดมีอ่ะ ชอบข้น,นเป็นอนไรับลานลานสาวนเนาะเพื่อนอยักง่ายเนี่ยเพื่อนกล้าถ่า,ก,ากล้องไม่ได้ <c oughs> เป็นคนตามนะแต่คอยเป็นค้นกิน,นแทบอยู่หน่อยสิม่เป็นาร phía thằng xe thì nơi Chán nhìn thì kìa พี่น้องกักินไปกินมากกับพิษโอเคตั้งแซ่บนะที่มือลานสาวนาะกินซองกลงกระปุ่นกินกน,น,นาะ เน,น,นะน่บาทิ้อ่อน,นเนาะาก็พุ่นเด็แปดกมูนานน่อเวลาต้มูางกพุ่นกินกับผักสลัดเนาะนางซาวนกินเซนะกินอาเ็แซบแบซ่บรพ่นบอกเขากละนะพึ่งไอต้อง,นะเ,อลองเลยกากคนเดียวนาะ นะไมเป็นนี่ยมานะ,านนะะาล้อะเอานจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แลพี่น้อง ก็ขอบใจนะทีท่ติดตามในต้นจนจบนะแล้วกินน้พ้อกกันไหมนะ